เอาใบตองกล้วยกันค่ะนี่ เป็นตาม่วนกันแท้เนี่ย ไปกันเด้อ พ้อกันป่าพุ้น
ไก่อยู่
ขึ้นภูเอาใบตองกล้วยให้เฮ็ดบุญ ตัดใบตอง ตัดแล้วเพิ่นก็มาตากไว้แบบนี้
มาอยู่เดี๋ยว
มานำกันหลายคน ตัดแล้วก็สิตากไว้
ไปเก็บดอก เก็บแล้วมันบ่หล่น
ลืมเบิ่งเลย
มันบ่สุกแหม
ที่มีเมื่อไหร่เขาก็เก็บเลย
ว่าหยังขี้เบิ่งเดี๋ยวสิบ่ไปส่งแล้วกิน ก็ได้ผัวฝรั่งอยู่แล้วลุงรัต ลุงรัต ลุงรัต
ฉีก ฮอดขั้นตอนการฉีกตอง
หันดีก็ยัง โอ้ย จะเตี้ยนะ เตี้ยตลาดหันมาสั่น โอ้ย แม่นาคอีหยังมาหันดี
เป็นแม่นาค
เป็นแม่นาคแล้ว
พระโขนงบ่
แม่นาคฟังแดง
เอาย่าเป็นไงฝีมือเกียรติมันเป็นได้ต่อวะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เพิ่นเสียจังหวะนี่เดียว
เสีย 12 แย่ว่าจูบกันอยู่นะเจ้าเพื่อนเหรอ
ไอ้เสีย 12 บาท
12 ปูนจ้อมปุ่มปุ่มไป
นอนหลับบ่นอนแรงมึงนี่
บอกว่ามาทางขวาเนี่ย มาแต่ทางซ้าย บ่ได้การเลยบ่ จ่ายขวาบ่ได้จูบบ่นั่น
จ่ายขวาไปสองเที่ย กูได้ 10 ทุกเที่ยเนาะ
เอาจังซี่ซะ รุ่นไปนั่งทางเขาจ่ายไปดูๆ เด้อบัดนี้
เดี๋ยวจะว่าขนาดเปลี่ยนสลับที่กันเปลี่ยนกันยังเสียเงินอยู่ สลับกันนั่ง
ล้างไว้มันสูบเจ้าก็มากี่ตองเว้ย มันคือสดแค่ในตอง
เอาอันไอ้หัวแล้วก็มาย้อนเล่นไฟเด้ล่ะ
เขาเจ้าซอยกันอยู่
มันหนียาก
แล้วมันสิคืนบ่ยาย มันสิคืนติ
บ่ มันบ่คืนดอก แต่มันแตก เฮายามเฮามา
แข็ง แข็งแน่อยู่เด้
มันทันได้พอ
เอาไปตากอีกแน่ ได้มันเปียก
เอาแดดดีอยู่ดอกเว้ย ตากข้าวเดียวเฮาตัว
เป็นตะเคียนอย่าเป่ามาได้เลย เป็นตะเคียน
เดียวนึงมันยังเครียดเอวไปกันอีกตัว เดียวมันโทรมาบอกกูเด้
ก็ว่าสิพากันขึ้นมาเลยเด้
ตองกูมีแตะใบนี้
ก็เดี๋ยวนี้ได้บ่แม่
ไปแม่ ไปแม่ ก็ไปเกาะ บ่แม่นพวกป้าตุ้มเพิ่นเกาะแล้วบ่
ไม่ค่อยตุ้มเกาะ
เพราะว่าบอกป้าตุ้มว่าอั่นไปหาเอานำเฮือนนำซาน ปลาไหลอยู่ตารางพู้น
โอ้ เขาอีดวง อีดวง
ปลาไหลอยู่ตาราง
อีดวงเกาะแล้วล่ะ
เอ้า กูยังคือจังซั่น โอ้ย
นี่จากอีนี่กูขอต่ำอีทั้งดากอยู่
แล้วเพิ่นก็สิเลี้ยงกันแบบนี้
เสื้อแก้วเนี่ย
นี่
อีนี่กูเผลอก็ไปท่าจะท่ากูผู้ให้ตอนกูมากูท่ากู
เอามันเป็นวิดีโอ พันให้เบิ่งแหน่ พันให้เบิ่งแหน่ พันใบตองให้เบิ่งแหน่
เคยมีเจ๊กอย่าง
เลี้ยงแล้วก็พันให้ดู
อยากเห็นเจ้าของเข้าไปเบิ่งในยูทูบเด้อ
ไม่ได้มีต้นถึงไม่ขาดได้
อยากเห็นเจ้าของสวยบ่สวยอยู่ดูในยูทูบนะคะ
ดามีปุ่มสตาร์ท มีปุ่มสตาร์ท มีปุ่มสตาร์ทบ่เจ้า โอ้ย ยายไว้ใจ ฮะ คิดฮอดหมู่อยู่ ไปแอนแล้ว มากหลังไล่บุเด้
โอ้ ม่วนกันเนาะ
น้ำแม่ กินน้ำแม่ กูอยากว่ากินบ่หา กูอยากตาย
ขะยามมีกล้องมาเสียงก็บ่แฮง เออ เบิ่งเจ้าของในยูทูบเด้อ ลงยูทูบ ลงยูทูบ เบิ่งเจ้าของในยูทูบ kwanjit channel kwanjit channel
กล้วยได้จ้ะ กล้วย กล้วย แม่สิไปรถหัวลม
อยากเห็นเจ้าของเบิ่งในยูทูบเด้อ
เอาหัวรถ เอาไปรถหัวลม
บ่ส่วง มันบ่ส่วง
จ้า นี่ใบตองกล้วยมาได้ตั้งบักหลาย ใบตองกล้วยเฮานี่สิไปเอาอีกบ่ พอบ่ คันสิไปเอาอีกมื้ออื่นไปเอาเด้เนี่ย แล้วแต่แม่เจ้าบ่ เอาใบตองมาเลย ผู้เฒ่าเพิ่นก็มาซอยกัน ทำอะไรของย่า ฮะ เดี๋ยวย่าตีนั่นน่ะ มาเด้อพี่น้อง บุญกฐินนำกัน บุญมหากฐินนะคะ นี่ป้าย ตรงนั้นสิเป็นฮ้านหมอลำ ตรงเดิ่นๆ เนี่ย ได้ไปมานอนลงปะงังก็มี
ยันไปโลด ต้องมีขาคือกัน
เป็นตัวเสียคนถือขา
เล่นผู้ฟ้อนนี่แม่ละว่าติ
บ่ บ่ บ่
โอ้ย ผู้ข่อยลำข่อยเต้ย ข่อยเต้ยซะน้อย ข่อยลาซะน้อย มันเมีย
อยู่บ้านเฮานี่ล่ะติ อยู่บ้านเฮานี่ล่ะติ
ดนตรีเอี้ยนี่มันหลายว่ะที่นี่ กินมาที่นี่ อันเขาเป็ดเขาเปิดเอี้ยหยังก่อน อีเกมานี่ ของดนตรีอีนี่มันหา คือบ่ทันเห็นลำอยู่ไส เขาว่ากันผู้หญิงผู้ชายบ่ม่วน ผู้ชายเว้า
มันโอ้หมอลำก็ยังบ่ถือ
สิแม่นหมอลำอันบ่ทันเก่งดอก มันผู้น้อยๆ นึง
หัดใหม่
เอามาหัดเนาะ แม่นลูกน้องอีเกดติ จ้า จ้า แต่ว่าผู้เต้นมันเป็นหยังอันนี้ โอ้ย บ่งามเลย
บ่
งาม บ่ผู้เฒ่าเฮาเต้นบ่เป็นเนาะ
เต้น
บ่เต้นเป็น ข้อยเต้นบ่เป็นเนาะ
เลี้ยงได้เลี้ยงได้
คันสิว่าเต้นบ่เป็น เฮ้ย นั่นนั่นก็สิว่าจั่งซี้นะ
เต้นเป็น
เต้นเป็น
ต้องบอกว่าเป็นโลด
ต้องบอกว่าเป็น บ่ตั๋วผู้ใด แม่นอยู่อันนี้ นั่นเดี๋ยวนึงบ่มางอ อันนี้บ่เป็น บ่ได้เถียงพี่น้อง
งานบวชนะ ยายไม้เพิ่นก็เต้นมาใส่ข่อย ข่อยจกตีนเราใส่ใส่ไป เออ อันนี้แม่ยายมัน
ตีฆ้องให้ได้ไป
แม่ยายมันจกไปไป
ไปตีฆ้องให้แน่
เขาบ่เคยตีเลยเด้อ
แม่ตีฆ้องให้อาหน่อย ตีฆ้องให้อานะ
เฮาได้ซื้อบ่ตอน
บ่หรอกเนาะ
ตัดที่นั่นที่นี่ไปแล้วติ เห็นเบิดพี่น้องบ้านเก่า ดื้อหรือยังล่ะ ได้ดื้อหรือยัง
ยัง ยังไม่ได้ดื้อ
ลองดื้อให้ดูสิ ไม่เคยเห็น
เคาะหยังกะม่วนว่าแต่เมา
ค่อยได้เมา
ขอให้มีน้ำเหล้า เคาะหยังกะม่วน
เป็นหยัง แดดหยังแดด บ่มีแนวแดด เห็นบ่
ใส่ ยินเสียงเพลง เดี๋ยวมาไปมามาให้ละที เดี๋ยวโม่อยู่ใส่ อีแม่เพิ่นว่าเพิ่นสิไปอยู่เมือง ลูกมันยังยังยัง
เพลงอันก็เต้นที่ละหงเพิ่นว่า
โอ้ เสด็จแม่มาแล้ว ค่ะ แต่ว่ายังว่า
ยังย้อนเนาะเนาะ
เพิ่นยังย้อนสบายเลย
แผนกตัดเอามาแล้ว แผนกผู้สาวเฒ่าๆ บ่ คุณยายๆ คุณยายๆ เพิ่นก็ให้ เพิ่นก็มาตัด
อีโม่ซาไปใส่